สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมามาทดทดลองทำ ขนมไข่นกกระทากับมันม่วงนะคะ จะลองทำนะคะ ไม่เคยทำขนมไข่นกกระทาเลยจ้า นี่เนี่ยจะลองทำดูนะคะ ก่อนอื่นเราต้มมันมาแล้วนะคะ นี่เราได้มันป้ายเหลืองมาจากโลตัสเนาะ เราก็มา ต้มให้สุกแล้วก็บี้บี้บี้นะคะ ตอนต้มถ้าอยากให้หอมก็ใส่ใบเตยลงไปต้มด้วยนะคะ จะทำให้กลิ่นหอมนะคะ เราจะบี้ไข่ เอ่อ บี้แป้ง บี้มัน มันเนี่ยค่ะ มันม่วงเนี่ยค่ะ ให้ละเอียดนะคะ บี้มันให้ละเอียดนะ แล้วถึงจะใส่แป้งนะคะ นี่นะคะ ใครๆก็ลดลองทดลองทำกินดูได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดเนาะ ใครๆก็ตกงาน ใครๆก็อยู่บ้านนะคะ เราไม่ได้อยากหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ แต่ว่าเราตกงานนะคะ เราก็เลยต้อง อยู่บ้าน นะคะ ตอนนี้ ทรัพย์ที่มีไว้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ก็ยังดูอยู่นะคะ เพราะว่ายังหา ยังหา อ่า เขาเรียกอะไรนะ รถพ่วงไม่ได้เลยนะคะ ว่าจะเอารถพ่วง ว่าจะเอาพ่วงข้างมาใส่กับมอเตอร์ไซค์ คันที่ขี่อยู่นะคะ แต่ดูแล้วมันมีแต่พ่วงหนักๆ แล้วก็แพงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเติมแป้งเข้าไปนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าเขาทำยังไง เพราะเราไม่ได้ไปเสิร์ชดูนะคะ เรา ทำตามที่เราคิดนะคะ เดี๋ยวได้ผลดีแล้ว เดี๋ยวจะลงสูตรไว้ใต้คลิปให้นะคะ ถามว่าเอาแป้งลงตอนนี้ทำไม คือเราเอาลงตอนนี้เพื่อที่ว่าเราจะได้ ขยำมันให้มัน ละเอียดได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเราขยำแต่มันใช่ไหม มันจะละเอียดยากนะคะ เราก็จะเอาแป้งลงมาผสมเพื่อที่จะให้มันละเอียดได้ง่ายขึ้นนะคะ ให้เร็วขึ้นนะคะ นี่นะคะ เนี่ยมันจะได้ร่วนเร็วขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลย อยู่บ้านว่างๆก็ไม่ได้ทำอะไรก็ ทำงานบ้าน ทำกับข้าว อะไรที่เป็นในบ้านทำเองหมดนะคะ ตอนนี้จะไม่ให้ลูกมาช่วย แต่ก่อนทำงานทั้งคู่เราก็จะแบ่งหน้าที่กันนะคะ แต่ตอนนี้ แม่อยู่บ้าน แม่ก็จะรับหน้าที่ทำงานในบ้านคนเดียวนะคะ นี่เห็นไหมคะ มันก็ร่วนแล้วเนี่ย แล้วเราก็จะปั้นได้แล้วนะคะ อย่างเงี้ย นี่ มันก็จะเหนียวสามารถปั้นได้แล้วนะเนี่ย เนี่ย เห็นไหม ทีนี้ มันก็ไม่น่าจะอร่อยใช่ไหม เราก็จะมาเติม เกลือน้ำตาลนะคะ เติมเกลือน้ำตาลลงไปนะคะ เกลือน้ำตาลกะทินะคะ แล้วก็ เราจะใส่แป้งข้าวโพดลงไปด้วยนะคะ อ่ะ มันหมดแล้ว หมดแล้วหมดเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลย ขยำให้เข้ากันไปเลยนะคะ ถ้าทำขายเขาจะใช้เป็นแป้งมันนะคะ ทุกคน จะถูกกว่าแป้งข้าวโพดนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาล ไม่ต้องเยอะนะคะ ไม่ต้องหวานมาก นี่นะคะ เราไม่รู้ว่าคนอื่นอ่ะเขาใส่กะทิไหม แต่ว่าเราอยากใส่นะคะ เราอยากใส่ นี่เป็นสูตรทดลองของเรา ถ้าอร่อยแล้วเราจะทำเป็น อ่า สูตรไว้ใต้คลิปให้นะคะ ถ้า ชอบนะคะ ก็เข้า เข้ามาดูแล้วก็ คลิกลงไปอ่านใต้คลิปได้จ้ะ นะคะ มันก็จะเริ่มเหนียวเพราะว่าเราเติมกะทิลงไปเนาะ นะคะ ถ้าใครที่ไม่ชอบน้ำมันนะคะ ไม่ ไม่ชอบเอาไปทอดเนาะ ก็สามารถ ปั้นเป็นแผ่นนะคะทุกคน ปั้นเป็นแผ่นแล้วก็เอาไปจี่บนกระทะได้เลยจ้ะ มันก็จะอร่อยเหมือนกัน ใครที่ไม่ชอบเป็นกะทิก็ใช้เป็นนมจืดได้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเนื้อเนี้ยจะเอาไปปั้นเป็นไข่นกกระทา แต่ถ้าจะเอาไปจีบนกระทะ ก็ให้เหลวนิดนึงนะคะ หอมกะทิขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ นะคะ อันนี้เราก็จะไปปั้นเป็นลูกๆเนาะ ได้ที่แล้วเห็นไหมคะ นี่ ปั้นได้แล้วนะคะ สำหรับไข่นกกระทาเราจะเอาเนื้อนี้นะคะ เราสามารถปั้นได้เลยค่ะ เนี่ย กลมๆไปทอดเนาะ นะคะ ง่ายๆ มัน มันได้ ได้ที่แล้วนะคะ เนี่ย แล้วก็จะไม่ติดมือนะคะ เนี่ย พอมันได้ที่แล้วมันจะไม่ติดมือจ้ะ โอเคแล้ว แล้วก็ จะปั้นกันเลยนะคะ นวดให้หอมนะคะ หอมกะทิมากๆเลยค่ะตอนนี้ แล้วเราก็จะไปเอา ถาดมาใส่ค่ะ เลยนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ แล้วก็หยิบมา ค่ะ ได้เลยค่ะ นี่เห็นไหม ปั้นลูกเท่ากันบ้าง ไม่เท่ากันบ้าง แต่ถ้าเราตั้งใจเนี่ยมันก็จะเท่ากันนะคะเนี่ย ปั้นอย่างนี้ไปจนเสร็จนะคะ จน จนเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่เราจะ เราจะปั้นซะก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเนาะ เดี๋ยวขอปั้นก่อน เดี๋ยวไปดูตอนทอดทีเดียวนะคะ ค่ะ นี้เราก็ปั้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตั้ง ตั้งกระทะเนาะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันจ้า ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมารอให้น้ำมันมันร้อนเนาะ เราก็จะตั้ง ตั้งกล้องใกล้กระทะมากไม่ได้ค่ะ มันร้อนนี่นะคะ ที่เราปั้นไว้แล้วเนาะ สวยบ้างไม่สวยบ้างก็ มือใหม่หัดทำนะคะ ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกดูซิ จะเป็นไข่นกกระทาไหมใหญ่บ้างเล็กบ้างนะคะ นี่ใหญ่ไปเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะคัดลูกใหญ่ๆไว้เราจะแบ่งออกนะคะ แบ่งแบ่ง ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่เกินนะคะ ตอนปั้นไม่ได้ดูนะคะ มันจะสุกยากใช่ไหม เพราะว่ามันใหญ่เนาะ มันใหญ่ สีสวยไหมคะ มันม่วง ถ้าใครไปเจอมันม่วงลดราคาก็ ทดลองดูนะคะ อันนี้เราจะเอามา ทดลองน้ำมันเนาะ น้ำมันยังไม่ร้อนเลย นี่นะคะ ถ้าน้ำมันร้อนเขาก็จะเป็นฟองขึ้นมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันร้อนก่อนเนาะ น้ำมันก็ร้อนแล้วนะคะ ทุกคนเราจะมาลองทอดดูเนาะ เดี๋ยวพอน้ำมันได้ที่นะคะ ทุกคนเราก็จะผ่อนไฟใช้ไฟปานกลางเนาะ ถ้าไฟแรงเนี่ยเขาจะไหม้นะคะ นี่ค่ะ เราจะเอากล้องออกมาให้ห่างๆเตา พอมันโดนความร้อนนะคะ ทุกคน เขาจะกดอะไรไม่ได้นะคะ เขากดไม่ไป แล้วโทรศัพท์เครื่องนี้เราใช้มานานมากนะคะ ซื้อตั้งแต่ก่อนทำ YouTube เนาะ แล้วเนี่ยก็ทำ YouTube มา ปีกว่าละ ปีสี่เดือนละ ค่ะ นี่นะคะ เราจะทอดแค่นี้แล้วก็จะไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ส่วนที่เหลือเราจะมาแบ่ง เพราะว่ามันใหญ่นะคะทุกคน เราจะเอากล้องออกมาห่างๆเลยค่ะ สีสันสวยงามค่ะ แต่รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารอดูอีกทีนึงนะคะ ต้องคอยคนเนาะ เราจะหยิบตัวเทสเราขึ้นมานะคะ ก็น่าน่าจะได้ที่แล้วนะ นี่คือตัวเทสนะคะ เราที่เราไปเทสน้ำมัน รอให้เขาเย็นแป๊บนึง นี่นะคะ ทำขนมดูทีวีดู TikTok ดู YouTube ไปนะคะ เครื่องหนึ่งก็เล่น TikTok ไปเครื่องหนึ่งก็ดูคลิปให้เพื่อนๆไปนะคะทุกคน เราแค่ประกาศออกไปว่า เราจะห่างจาก YouTube นะคะ บางคนนะคะ พอได้ไปเห็นโพสต์ชุมชนของเราว่าจะห่างจาก YouTube สักพักนะคะ จากที่เราไปดูคลิปให้ทุกคลิปนะคะ ไม่กลับมาเลยนะคะ เนื่องจากว่าเขาคิดว่า เราจะไม่ดูคลิปให้นะคะ เขาก็จะไม่มาเลยนะคะ แต่ผิดค่ะ เราไปดูให้นะคะ ที่เราบอกว่าห่างแค่เราจะไม่ลงคลิปนะคะ เราแค่ทดลองใจทดสอบใจดูนะคะ เราทดสอบสองรอบแล้วนะคะว่า อ่า จะลองห่างๆจาก YouTube ดูนะคะ แต่ปรากฏว่า เพื่อนที่เข้ามาเห็น ก็จะไม่มาดูคลิปให้เลยนะคะ นี่นะคะ สีสันสวยงามมากๆค่ะ นี่นะคะ แต่เราจะรอดูว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราจะมารอดูตอนสุกนะคะ ค่ะ ตอนนี้ไข่นกกระทาของเรานะคะ ก็สุกแล้วนะคะ ทุกคน อร่อยนะคะ อร่อยเพียงแต่ว่า อ่า ส่วนผสมของแป้ง แป้งมันหรือว่าแป้งข้าวโพดน้อยไปหน่อยเนาะ เนื้อก็เลยจะแน่นนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แต่ความหวานมัน ก็อร่อยแล้วนะคะ หวานมันอร่อยแล้วตามตรงสูตรที่เราคิดไว้นะคะ นี่นะคะ โอเคแล้วนะคะ โอเคแล้วเนี่ย เราก็จะมาปั้นตามที่เราอยากจะทำนะคะ ถ้าเราทำกินเองเราจะทำแบบไหนก็ได้นะคะ เราปั้นเป็นลูกกลมๆอย่างนี้แล้วเราก็มาทำเป็นอันนี้ก็ได้นะคะ ก็หนึ่งลูกก็จะได้หนึ่งวงอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราเบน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 ลงมาอย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่า อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวเราจะ ปรับสูตรให้แป้งมันมันเยอะขึ้นเนาะ แป้งสาลีน้อยลงนะคะ หรือว่าใช้แป้งมันไปเลย ก็จะแบบพองดีมากเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ อืม กล้องไปไหนไม่รู้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าเลยจ้า เรามากินกันเลยเนาะ